แค่มีเธอเดินไปข้างๆกัน ไปไหนก็ไปด้วยกัน ยิ่งอยู่ก็ยิ่งผูกพัน แค่มีเธอเท่านั้นเสื้อ I'm Noob
ให้เสื้อ I'm Noob เป็นเพื่อนที่รู้ใจ เดินทางไปพร้อมกับคุณ ของแท้ต้องที่ร้าน Vibeon เท่านั้น เสื้อ I'm Noob ใส่แล้วไม่ noob โอ้ มือตบยังอยู่ มือตบ rainbow ยังอยู่ฮะ ที่สุ่มมาจากตู้นี้นะครับ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เปิดยากที่สุด ตอนนี้กลายเป็นค้อน ค้อนก็ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน วันนี้อย่างน้อยๆ ต้องเป็น Rainbow Brainrot God นะครับ อย่างน้อยๆต้องได้ Tralalero Tralala จะดีมาก ตัวนี้ ก็คืออยู่ในตู้นี้นี่แหละ หรือว่าตรงนี้ก็มีนะครับ เป็น rainbow เหมือนกัน อันดับแรกเราต้อง เราต้อง boost ก่อน เพิ่มโชคตรงนี้ สองสี่เก้า แล้วก็อีกพันหนึ่ง ไม่บ่นแล้วว่ามันแพง เพราะมันแพงจริงๆ อือฮึเป็นครึ่งชั่วโมงนะฮะ แล้วก็เปิดเครื่องทำ rainbow เลย เปิดมาเลยในราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า Robux สามอย่างนะฮะ เพื่อรอ Secret หรือว่า Brainrot God ที่เป็น rainbow มีเวลาครึ่งชั่วโมง มารอลุ้นว่าจะออกมาไหม ในระหว่างนี้เราก็มาเปิดตรงนี้ Tralalero Tralala ตรงนี้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ยังไม่มา สุ่ม สิบ ครั้ง คูณ สอง โชค ห้าร้อย Robux ฉลาม rainbow เอ้ย ลืมดูที่บ้าน เฮ้ย เกือบเกือบเกือบ บ้านเต็มหรือเปล่าไม่รู้ ถ้าเต็มเดี๋ยวหาย ดูที่บ้านก่อนแป๊บนึง บ้านอยู่ไหน อืม อืม <laughs> ตัวไหนเอาไว้ดี ไม่อยากลบทิ้งเลย โอ้ ตัวใหม่มาอีกแล้ว นี่เจ้าตัวนี้ ยังไม่เป็น rainbow ฮะ จิราฟาเซเลเทร เป็นแตงโมยีราฟ มีอยู่แล้วข้างบนตัวหนึ่ง เรามีเป็น golden ลบตัวไหนดี ที่เต็ม อ๋อ ว่างอยู่สองที่ อ่ะ เจ้าช้างออกไปแล้วกัน เจ้าช้าง อือฮึ โอเค ว่างสามที่ Rainbow Brainrot God เป็นอย่างน้อยวันนี้ ถ้าได้ตัวนี้นะฮะ เราก็มารอแค่ secret ข้างหน้า หรือ Brainrot God ตัวอื่น แต่จะมาหรือเปล่า อือฮึ มาแล้วครับผม <laughs> เรียบร้อย Tralalero Tralala Rainbow เต็มบ้านแล้วฮะตอนนี้ ตัวธรรมดานะครับ ราคา สิบ ล้าน ให้เงิน ห้าหมื่น ต่อวินาที ถ้าเป็น rainbow ก็ต้อง สิบ เท่า สิบ เท่าก็คือ ห้าแสน ใช่ไหม ห้าแสน ครับ นี่คือ rainbow ฮะ Tralalero Tralala rainbow ให้เงิน ห้าแสน ระหว่างนี้ก็ต้องดูไปด้วย เผื่อตัวอื่นมา ห้ามพลาด อ่า ตัวที่เป็น golden ไม่มีเหรอ อ๋อ อยู่บ้านเพื่อน ไม่ได้เอามา อันนี้ให้เงินล้านหนึ่ง ก็คือครึ่งหนึ่งของตัวเนี้ย ตัวใหม่ล่าสุด Secret Secret ตัวนี้ให้เงิน สองแสนห้า ให้เยอะกว่า Secret อีกนะฮะ นั่นคือ Brainrot God Tralalero Tralala Rainbow มาเรียบร้อย ไปดูต่อ เดี๋ยวดูไม่ทัน ข้างล่างตรงนี้ ยังเหลือสุ่มอยู่ สุ่มมา ค้อนไหมค้อนค้อนค้อน ได้ค้อนก็จะดี หรือว่าได้อีกสักตัวหนึ่งก็ดี อีกสี่อัน ค้อน อืม สองหมื่นห้า หมื่นหนึ่ง อะไรเนี่ย หมดแล้วเหรอโชค ค้อนค้อนค้อนเลยไปอีกแล้ว สุดท้าย สุดท้าย ค้อน ค้อน rainbow โอ้โห เกือบ โอเค เจ้าจีราฟ Brainrot God ไม่ติด rainbow แฮะ จริงๆมายากมากเลยนะ แต่ละตัว Secret Brainrot God กว่าจะมา ผมว่าสักหน่อยก็ได้มา <laughs> อยากได้ค้อนมาเก็บไว้ ตอนแรกนึกว่าหายไงมือ นึกว่าสุ่มได้แล้ว ถ้าเกิดออกเกมเข้าใหม่จะหาย ไม่หายนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่กล้าเข้าไปในเซิร์ฟปกติอ่ะ เพราะว่าเข้าไปนี่คือเป็นที่หมายปองแน่ๆ Secret Brainrot God เพื่อนหมายปองบ้านเราแน่ๆ เขาอาจจะร่วมมือกัน เพื่อช่วงชิงบ้านเรา ไม่ปลอดภัยเลย อ่ะ สุ่มมา อีกสิบสุ่ม เผื่อจะได้สักตัวหนึ่ง Tralalero Tralala เงินล้านหนึ่งเออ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 เห็นนะ ตัวธรรมดา โอ้ย secret เสียดายมากไม่ติด rainbow เจ้าหมึกโอ้ราคาสองร้อยสิบล้าน ให้เงินล้านหนึ่งโอเคครับ เมดูซ่าฮะ เมดูซ่าหมึก อย่างนั้นผมเอาตัวนี้ออกแล้วกัน rainbow ตัวนี้ rainbow mythical ไปเลยไปเลย thank you อือฮึคือสีเด่นมาเลยเมื่อกี้จำได้สีม่วงๆมันอยู่ตัวเดียว อืม เกือบตัวที่สองเฮ้ยซื้อเยอะกว่านี้มีลดกว่านี้ไหม อันนี้คือลดราคามานะฮะ ซื้อเยอะจนลดราคา ห้าร้อย Robux เปิดสิบครั้ง ตกครั้งละห้าสิบ Robux เพิ่มสองโชคด้วย อ๋อ ใช่ secret ตัวใหม่ด้วยครับ ลืมเลย มีอีกตัวหนึ่งนี่ secret ตัวใหม่ยังไม่มา อืม สุดท้าย มาเถอะ ค้อนก็ได้ Tralalero Tralala ก็ได้ ค้อนว้าพอแล้ว รอ รออย่างเดียวตอนนี้ รอ rainbow มา โอ้ Tralalero Tralala ตัวธรรมดา โอ้ มันไม่ติด rainbow เนี่ย เรามีเยอะแล้วอ่ะ กะว่าจะลบทิ้งแล้วด้วยซ้ำอ่ะ โชคดีนะ เอาไปเจอกันใหม่ ขอเป็น diamond มาได้ไหม Tralalero Tralala ยังไม่ได้ diamond เลย เจ้าจีราฟมาอีกตัวหนึ่ง โอ้โห rainbow อุลังอุตัง ให้เงินหมื่นเจ็ด mythic นะฮะ อันนี้คือ mythic อืม สีสวยดี เดินแล้วเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆ เท่มาก ราคาสี่แสนไม่เก็บนะ mythic ไม่ติดอีกแล้วอ่ะ rainbow อืม ตัวช้างนะฮะ ตัวหายากๆไม่ค่อยติด rainbow มาเลย มาอีกแล้ววันนี้มาเยอะแฮะ แต่ไม่ติดเลยครับไม่ติด rainbow เลย โอ้อะไรเนี่ยเออรู้สึกว่าติดน้อยลงนะพอตอนเช้า สายรุ้งไม่ทำงานเหรอ หมดแล้วเหรออ๋อใช่อันนี้มันหมดก่อน ใช่ใช่ใช่ สิบห้านาที <laughs> อ่ะไม่เปิดอนุแล้วนะแต่ละเลโลแต่ละลา ต้องเก็บเงินไว้สำหรับ การปล่อยสายรุ้ง rainbow ไป แล้วก็เพิ่มโชคตรงนี้อีกสักนิดหนึ่ง เผื่อจะได้ Secret Brainrot God เพิ่มอีกสิบห้านาที เป็นยี่สิบเก้านาทีโอ้ย Secret ไม่ติด rainbow มาล่ะโอ้ Secret มาอีกตัวครับ เจ้าวัวดาวเสาร์ แต่มีเยอะแล้วนะ ที่บ้านเบคอนก็เยอะแล้ว ผมว่าต้องลบเจ้าเจ้าช้างทิ้งแล้วกัน เจ้าช้างไป อืมอ่าเจ้าช้างตัวนี้ไป ที่เต็มที่เต็ม อืม thank you เมื่อกี้อีกตัวหนึ่งมาอยู่ไหนข้างบนเหรอ อยู่ไหนเนี่ยอยู่ข้างล่างโอเคครับ ทำไมตัวหายากมาติดยากจัง rainbow เนี่ย Brainrot God อืออันนี้ epic โอ้โหกี่ตัวแล้วเนี่ย ไม่ติด rainbow มาเลย โอ้โห Brainrot God อีกตัวครับ ไม่ติด rainbow จริงๆฮะ เมื่อไหร่จะมืดเนี่ยเหมือนตอนกลางคืนจะติดดีกว่าเยอะเลย แล้วก็อีกอันนึงก็คือออกเกมเข้าใหม่ฮะ ออกเกมเข้าใหม่แต่ว่าผม boost ไปแล้วไงเสียดายมาก น่าจะออกเกมก่อน เหลือยี่สิบเอ็ดนาทีตัวเดิม Rainbow Mythical เจ้าไลโน่ขนมปัง มาอีกแล้วครับ <laughs> มาเป็นสิบแล้วมั้ง พี่ไม่ติด rainbow มาเลยอะพี่ตาลาเลโลตาลาลา diamond ครับโอ้โหเอ๊ะจริงๆเรามีแล้วใช่ไหมตาลาเลโลตาลาลาอ๋ออยู่ในเวอร์ชัน mod หรือเปล่า เอาตัวนี้ทิ้งไปแล้วกันตัวธรรมดา ไป ให้ diamond มาอยู่ตรงนี้ จะขึ้นมาหรือเปล่าไม่รู้ อืมฮึ diamond มาไปอยู่ข้างบน ไปอยู่ข้างบนโอ้มาอยู่ตรงนี้เสียดาย ให้เงิน เจ็ดหมื่นห้าพัน นะฮะต่อวินาที rainbow ให้เท่าไหร่นะเมื่อกี้ห้าแสนใช่ไหม คนละเรื่องกันเลยครับห้าแสนต่อวินาทีฮะ โอ้โห golden golden เจ้ายีราฟ จะมาให้เจอไหม เหลือกี่นาที เหลือเก้านาทีครับ ตรงนี้เลยกี่นาที อันนี้อีกสิบนาทีโอเคใกล้เคียงกัน จะมาไหมจะมาไหมอือหือเจ้าช้างมากี่ตัวเนี่ยวันนี้มาบ่อยมากไม่ติดสักตัวหนึ่ง เงียบหายไปเลยครับเหลือสามนาที ไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นมาเลย โล่งมาก rainbow ก็ไม่มี โอ้โห secret มาอีกตัวหนึ่งทำไมไม่ติด rainbow ไม่ติด rainbow มาหน่อยละ diamond ก็ยังดีอะ ไม่ติดอะไรมาเลยมาตัวเปล่า อุตส่าห์มี rainbow สีรุ้งให้ตรงนี้ แต่เขาก็ยังมาตัวเปล่า เสียใจ เจอ secret สามตัว ซ้ำไปสองตัว ตัวใหม่ยังไม่เจอ คือบ้านนี้น่าขโมยมาก <laughs> ไปอยู่ในเซิร์ฟปกตินี่คือแบบน่าขโมยมากบ้านนี้ ไม่น่ารอด หมดแล้วครับผม <laughs> เพิ่มโชคหมดแล้ว rainbow ก็น่าจะใกล้หมดแล้ว สรุปได้ secret มาสามตัว แล้วก็เจ้า rainbow นะฮะ Tralalero Tralala มาจากการสุ่ม แล้วก็เป็น diamond ตัวหนึ่ง ก็โอเคนะ พอได้อยู่พอได้อยู่ อ่ะโอเคครับ คลิปนี้ประมาณนี้ฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ทุกคนครับ ทุกคนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่า สมัครสมาชิกแล้ว สามารถรับชมคลิปพิเศษสำหรับสมาชิกเท่านั้น เฉพาะสมาชิกเท่านั้นที่รับชมได้นะครับ สามารถสมัครได้ที่ด้านล่างเลยนะครับ ตรงที่คำว่าสมัครสมาชิกหรือว่า Member นะครับ ขอบคุณทุกคนนะฮะทำไมต้องพูดเบาๆด้วยเนี่ย